ยูนิตนี้คือ Sea Scorpion เรือยิงอากาศขนาดเบาของฝ่ายโซเวียตที่ออกแบบมาเพื่อจัดการยูนิตบินโดยเฉพาะ ติดตั้งปืน Flak ที่สามารถยิงใส่เครื่องบินได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เหมาะสำหรับการคุ้มกันกองเรือจาก Harrier Black Eagle หรือ Rocketeer ของฝ่ายพันธมิตร จุดเด่นของ Sea Scorpion คือราคาถูก ผลิตเร็ว และเคลื่อนที่ไว มีระยะยิงอากาศไกลถึง สิบสอง ช่อง และยิงได้ถี่เมื่ออัปเกรดเป็นระดับ Elite นอกจากนี้ยังสามารถยิงใส่ยูนิตภาคพื้นดินได้เล็กน้อย แต่ damage เบามาก ข้อเสียคือพลังชีวิตต่ำ ถ้าไม่มีการคุ้มกันอาจถูกเรือดำน้ำหรือยูนิตน้ำหนักหนักกำจัดได้ง่าย แต่เมื่อใช้ร่วมกับ Typhoon Attack Sub และ Dreadnought Sea Scorpion จะกลายเป็นแนวป้องกันอากาศที่ขาดไม่ได้ในกองเรือโซเวียต ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวยูนิตสุดโหดจาก Red Alert ในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ